สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบพวก forceps นะครับ หรืออุปกรณ์ ที่ใช้เป็นปากคีมคีบนะครับ ใช้ในงานทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ อย่างของผมนี่จะทำงานเกี่ยวกับด้านลำโพงนะครับ ก็ จะหา forceps ที่มัน มีคุณลักษณะเป็น non magnetic ก็คือไม่มีผลทางด้านสนามแม่เหล็กนะครับ ก็คือใช้แล้วก็คือเหมือนกับ สนามแม่เหล็กไม่สามารถที่จะดำเนินการ มีผลกับ คีมพวกนี้นะครับ อย่างตัวนี้นะฮะ แต่ถ้าเป็นโลหะ เวลาเราสั่งอะไรเนี่ยสนามแม่เหล็กก็จะมีผลนะครับทำให้ติดนู่นติดนี่นะครับ นี่คือตัวอย่างที่ร้านเราใช้อยู่นะครับ อุปกรณ์ที่ไม่ค่อยมีผลก็ส่วนใหญ่ที่ใช้ก็พวกทองแดงทองเหลืองนะครับ อย่าง ที่ผมใช้ประจำนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นของ forceps เป็นเครื่องมือทางด้านการวิจัยหรือทางด้านการแพทย์นะครับ อย่างของ ฮิวโบนะครับของปากีสถานประเทศปากีสถานที่ใช้อยู่ที่ร้านนะครับ อันเนี้ยนะครับ ก็เป็นสแตนเลสนะครับ แต่เป็น stainless steel นะครับ ก็จะ มีผลกับสนามแม่เหล็กก็คือถูก อำนาจแม่เหล็กในการดูดนะครับ มันมีหลายตัวให้ลองนะครับเนี่ย นะครับ ของฮิวโบก็จะมีปัญหานะครับ แล้วก็ของเซนเทคอันนี้ของ เยอรมนีก็มีผลเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ฮิวโบนะครับตัวนี้ ทีนี้ผมก็สั่ง ของจากทาง Lazada นะครับ จากทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เวลาคีย์ข้อมูลเข้าไปก็จะบอกว่า non magnetic แต่เวลาได้รับสินค้า ก็จะไม่ตรงนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าไม่ตรงก็คือ ก็มีผลยังไงฮะ ตามนี้เลยนะครับ อันนี้คือที่สั่ง ใน Lazada นะครับ ก็ฝากเตือน ยัง หลายท่านนะครับที่ใช้บริการทางด้านอินเทอร์เน็ตนะครับว่า พ่อค้าบางทีก็ไม่ซื่อสัตย์นะครับ ก็ จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ เวลาเราสั่งของเราต้องการ non magnetic แต่ว่าเวลาได้สินค้ามาจะเป็น anti นะครับ anti magnetic ก็คือ ไม่มีผลกับสนามแม่เหล็กจะคนละอย่างนะครับ คือหมายว่า พวกนี้ เวลาติดนานๆเนี่ยก็จะไม่ดูดซับพลังงานของสนามแม่เหล็กนะครับในความหมายของเขา แต่เวลาเขามาขายให้เราเราต้องการ non magnetic แต่เราไม่ได้สิ่งที่เราต้องการนะครับ ถ้า non magnetic ก็จะเป็นแบบตัวนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับ อย่าซูมนิดนึงนะครับ จะได้เห็นนะครับว่าเขาเขียนเลยนะครับว่า stainless non magnetic นะครับ อันนี้ไม่มีผลเลยนะครับเนี่ย นะครับ อันนี้คือต้นแบบที่ดีนะครับ แต่เวลาเราเลือกใช้ก็ต้องพิจารณาเหมือนกัน วิธีการง่ายสุดสำหรับคนที่ ต้องใช้งานในลักษณะอย่างนี้ก็ต้อง ไปเลือกซื้อด้วยตัวเองแล้วทดลองก่อนที่จะควักเงินจ่ายนะครับ ก็ มีข้อมูลมา ฝาก นำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ